Oh my god.
สวัสดี เอฟซี และก็แฟนคลับที่เข้ามาชมรถตู้กิตติวัฒน์พารวยนะครับ วันนี้ผมพามาดูฮอนกฮูกนอนหนู หกศูนย์เก้า กรุงเทพมหานคร คันนี้เป็นรถบ้านครับ เดิมบางหน้าหลังเดิมนะครับ สวยๆเลยครับ กระจังหน้าเป็นปี สองพันสิบสี่ ครับ แปลงหน้ามาแล้วเรียบร้อย ยางใหม่นะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ทั้ง สี่ เส้นนะครับ สีขาวอวบๆสวยๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ท่านใดมองหาอยู่นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ราคาอยู่แค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดูรอบๆนี่มีเสน่ห์เหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ ท่านใดอยากได้นะครับ รถตู้ Commuter นะครับ เครื่อง สองจุดห้า นะปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้รีบโทรมาครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ ครับ ผมแม็กพร้อมรับสายนะครับผม นี่ครับ อ่า มาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับ สวยมากครับ ด้านในแต่ง vip พวงมาลัย power นะ เป็นเบาะคัสตอมนะครับ นะฮะ กระจกครอบโครเมียมนะครับ มาดูทางด้านผ้าม่านก็มีแล้วนะครับท่านผู้ชม ทางด้านฝั่งคนนั่งก็ดูสวยงามนะครับ ที่สำคัญครับ นี่ครับ พื้นปูใหม่ด้านข้างหุ้มใหม่นะครับ ด้านบนนี่ครับ แต่ง vip สวยๆแบบนี้ครับผม เบาะคัสตอมสวยมากครับ สามแถวนะครับ นี่ครับ ถ้าไปนี่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะท่านผู้ชมครับ คันนี้เป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วด้วยนะครับ เป็นประตูดูดเรียบร้อยแล้วนะครับนะนะมาดูด้านหลังกันหน่อยครับผมนะฮะ สวยงามแค่ไหนครับ อันนี้พี่ถ่ายมาเนาะฝากถ่ายมา นี่ครับ สวยงามครับ เป็นรถบ้านเดิมๆนะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ ผมแม็กพร้อมรับสายครับ